เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขาข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่181อีหนิงหันหน้าไปก็พบกับลูกน้อยที่กำลังบิดกายน้อยๆในห่อผ้า สักพักเขาก็ดูคล้ายไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่ ส่งเสียงร้องไห้ออกมา นางอยากอุ้มเขาไว้ในอ้อมอกทว่านางไร้ซึ่งเรี่ยวแรงแล้ว เจ้าก้อนกลมตัวเล็กถึงเพียงนี้ เขาเพิ่งเกิด นางยังไม่รู้ว่าควรปฏิบัติต่อเขาอย่างไร เสี่ยจือกล่าว โหหยิน ส่งเด็กให้แม่นมเถิดเจ้าค่ะ ต้องอาบน้ำป้อนนมให้เขา อีหนิงผ่ายผอมเกินไป ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย จึงได้คัดเลือกสตรีรูปร่างอวบอิ่มสะอาดสะอ้าน จากแถวชนบท2 คน มาทำหน้าที่เป็นแม่นม พวกนางเพิ่งให้กำเนิดบุตรเช่นเดียวกับอีหนิง เสี่ยจือนำเด็กน้อยที่ร้องไห้ไม่หยุดออกจากอ้อมอกของอีหนิง แล้วส่งต่อให้กับแม่นม อีหนิงอ่อนเพลียมาก และต้องการการพักผ่อนที่ดี อีหนิงมองแผ่นหลังของแม่นม ลูกน้อยของนางก็ถูกอุ้มออกไปเช่นนี้ เมื่อครู่นางเพิ่งไปเยือนประตูปรโลกมาครั้งหนึ่ง ลู่เจียเสียเองก็รู้สึกราวกับตามนางไปทั่วทุกหนแห่ง บรรยากาศภายในห้องเงียบสงัด เมื่อเขาเห็นสายตาที่ยังอาลัยอาวรณ์ของนาง ก็กระซิบข้างหูนาง เจ้าพักผ่อนให้ดีเถิด ยังมีข้าอยู่ รอเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ข้ารับรองว่าเขาจะอยู่ข้างกายเจ้า ตกลงหรือไม่ น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่ง อีหนิงผงกศีรษะอย่างอ่อนแรง นางรู้สึกได้ว่าตนถูกอุ้มขึ้น จากนั้นนางก็ค่อยๆพลอยหลับไป รอจนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าร่างกายของตนถูกเช็ดจนสะอาดสะอ้าน และนอนอยู่บนเตียงนุ่มสบายแล้ว ท้องฟ้าเพิ่งมีแสงสว่างรำไร แสงอาทิตย์ลอดผ่านบานประตูที่ถูกเปิดไว้กึ่งหนึ่ง เพียงมองก็รู้ว่าอากาศด้านนอกต้องสดใสเป็นแน่ สาวใช้ภายในห้องย่างเท้าเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบา แต่ก็ยังไม่อาจปกปิดความปิติยินดีได้ เสี่ยจือคุกเข่าอยู่ข้างเตียง กำลังหยอกล้อเจ้ากล้อนกลมน้อยที่ถูกห่ออยู่ในผ้า ครั้นเห็นว่านางตื่นแล้ว เสี่ยจือก็อุ้มเด็กน้อยขึ้นมาด้วยความยินดี โหหยิน คุณชายน้อยกินนมแล้วเจ้าค่ะ เขาเพิ่งถูกส่งตัวเข้ามา ท่านหิวหรือไม่ นายท่านโหสั่งให้ตุ๋นน้ำแกงนกพิราบไว้ หากท่านหิวก็สามารถดื่มได้ การให้กำเนิดบุตรต้องใช้พละกำลังมหาศาล อีหนิงย่อมรู้สึกหิว นางผงกศีรษะ ให้ส่งเข้ามาเถิด น้ำแกงที่ตุ๋นมาร้อนๆถูกส่งเข้ามา ด้านในยังมีเนื้อหมักเกลือแร่เป็นแผ่นบาง หอมเย้ายวนยิ่งนัก นางดื่มไปกว่าครึ่งถ้วย ก่อนจะมาดูลูกน้อย เขาหลับแล้ว ร่างน้อยๆนอนอยู่บนผ้านวมผืนเล็ก อาจเป็นเพราะเพิ่งได้กินนม บนร่างจึงยังมีกลิ่นหอมนวลของนม อีหนิงไม่อยากทำให้เขาตื่น นางมองใบหน้าที่โผล่ออกมา ซึ่งยังเล็กเท่ากำปั้นเท่านั้น เครื่องหน้าทั้งห้าดูกระจุ๋มกระจิ๋ม มองไม่ออกว่าตรงส่วนไหนเหมือนผู้ใด นางก้มหน้าหอมแก้มเขาเบาๆ แก้มของเขานุ่มนิ่มยิ่งนัก เขาถูกรบกวนจนตื่น กลีบปากอ่อนนุ่มเล็กๆขยับเคลื่อนไหว หัวคิ้วขมวดมุ่น ทำท่าจะร้องไห้อีกครั้ง อีหนิงตกตะลึง นี่เขาถูกทำให้ตื่นหรือ นางคลี่ผ้านวมออกแล้วอุ้มเขาขึ้นมากล่อมในอ้อมอก อาจเป็นเพราะอ้อมกอดของมารดาให้ความรู้สึกสบาย เขาจึงซบลงบนร่างอ่อนนุ่มของมารดา ก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทราอีกครั้ง มือเล็กม้วนงอวางอยู่บนหน้าอกของนาง อีหนิงใช้นิ้วโป้งเขี่ยมือเล็กของเขาขึ้นมาชม กำปั้นนั้นมีขนาดใหญ่เพียงผลเหอเถา พาให้ผู้ได้เห็นใจอ่อนยวบ เสี่ยจือมองนางนิ่งเงียบ รู้สึกราวกับคุณหนูได้รับของเล่นชิ้นเล็กๆที่โปรดปรานเป็นพิเศษ เหตุใดพวกนางจึงดูมีความสุขถึงเพียงนี้ หลัวอีหนิงเอ่ยถาม นางชี้ไปยังบรรดาสาวใช้ที่อยู่ด้านนอก นายท่านโหแจกจ่ายรางวัลให้กับทุกคนคนละ50ตำลึง ทุกคนจึงดีใจ ประหนึ่งฉลองปีใหม่เจ้าค่ะ เสี่ยจือยิ้มพลางกล่าวกับนาง ส่วนสาวใช้ใหญ่สองคนนั้นกำลังทำถุงเท้าให้กับคุณชายน้อยเจ้าค่ะ หลัวอีหนิงพบว่าบนข้อมือของนางมีสร้อยลูกประคำสีดำสนิทเพิ่มมาเส้นหนึ่ง นี่เป็นสร้อยลูกประคำของลู่เจียเสีย ในเวลานี้เอง ลู่เจียเสียก็มาถึงพอดี คราแรกเขานึกว่าอีหนิงกำลังนอนอยู่ จึงเดินเข้ามาโดยตรง สายตาของเขาพันประสานเข้ากับสายตาของอีหนิง ลู่เจียเสียเดินมานั่งลงข้างกายนาง ก่อนมองเจ้าก้อนน้อยที่ซบอยู่ในอ้อมกอดของมารดาชั่วครู่ เขากล่าวขึ้น เจ้าตื่นได้ประจวบเหมาะนัก ห้องครัวต้มยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้ารีบกินตอนร้อน จะได้ไม่รู้สึกขม อีหนิงเงยหน้ามองเขา เขาเลิกคิ้ว อันใด เจ้าไม่อยากดื่มยาหรือ หลัวอีหนิงกล่าว ท่านบอกว่าหากข้ามีชีวิตรอด ท่านจะส่งข้ากลับไป ข้าจำไม่เห็นได้ ข้าเคยพูดหรือ ลู่เจียเสียวางท่าไม่แยแส อีหนิงคาดเดาไว้แล้วว่าเขาต้องบิดพลิ้ว แต่พอได้ยินก็ยังรู้สึกโกรธ ยามนี้นางยังอ่อนแรงลุกไม่ขึ้น ทั้งยังมีเจ้าก้อนน้อยซบตัวอยู่บนร่าง มิเช่นนั้นนางคงได้ตีเขาจริงๆ หลัวอีหนิงมองเขา ก่อนทอดถอนใจอย่างหนักหน่วง นางยกข้อมือของตนขึ้น แล้วถอดสร้อยลูกประคำส่งคืนให้เขา สร้อยลูกประคำของท่าน หลัวอีหนิงคลับคล้ายจำได้ว่าขณะที่นางคลอดบุตรไม่ราบรื่น ลู่เจียเสียเป็นผู้เอามาพันบนข้อมือของนาง แน่นอนว่านางย่อมรู้สึกซาบซึ้ง เพราะอย่างไรการกระทำนี้ของลู่เจียเสียก็เป็นเจตนาดี ในเมื่อข้าให้เจ้าแล้ว เช่นนั้นเจ้าก็จงเก็บไว้ข้างกาย ลู่เจียเสียกล่าว เขาเอาสร้อยลูกประคำกลับไปพันบนข้อมือของนางอีกครั้ง พรุ่งนี้ข้าต้องรีบเดินทางไปที่ต้าถง พวกชนเผ่าหวาลาบุกตีมาถึงนอกด่านเยี่ยนเหมินแล้ว เว่ยหลิงต้านทานไม่ไหว ฮ่องเต้ทรงส่งสายลับมาเร่งข้ากลับไป ข้าต้องนำทัพทหาร 80,000 นายเข้าสู้รบกับพวกหวาลา มิเช่นนั้นพ่อของเจ้าอาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ด่านเยี่ยนเหมินเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่มีความสำคัญต่อแว่นแคว้นเพียงใด หลัวอีหนิงตระหนักดี เมื่อนางได้ยินก็รีบถอดสร้อยลูกประคำออก เช่นนั้นยิ่งต้องคืนให้ท่าน ลู่เจียเสียกดมือของนางไว้ อย่างไร้ท่าทีลังเล เขามองนาง เจ้าฟังข้าพูด หลัวอีหนิง เพียงเจ้าไร้อันตราย ข้าย่อมต้องมีชีวิตกลับมา หลัวอีหนิงตะลึงงันไปเล็กน้อย ในปีนั้นที่ลู่เจียเสียต้องออกไปสู้รบ เขาก็กล่าวถ้อยคำทำนองนี้ ต่อให้ข้าต้องหนีทหาร ข้าก็จะกลับมา เจ้าอย่าได้ร้องไห้ ข้าไม่มีทางตายแน่นอน ลู่เจียเสียกล่าวต่อ ยามที่ข้าไม่ได้อยู่ในจินหลิง เจ้าจะไปสนทนาปราศัยกับฮูหยินของท่านรองเจ้าเมือง ที่อยู่จวนถัดไป หรือฮูหยินของพวกคหบดี ก็สุดแท้แต่เจ้า แต่เจ้าอย่าได้คิดเล่นลูกไม้ใดๆ ไม่ว่าเรื่องใดก็จงคำนึงถึงลูกของเจ้าสามส่วน ข้าไม่อยากกล่าวถ้อยคำทำนองข่มขู่เจ้า แต่เจ้าก็ควรเข้าใจในความหมายของข้า ข้าจะให้คนมาดูแลเจ้า หากเจ้ามีเรื่องอันใดก็จงบอกเขา รอจนเจ้าพ้นช่วงอยู่ไฟแล้ว ข้าจะส่งคนมารับเจ้าไปยังซินโจว นั่นเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย หลัวอีหนิงตระหนักดี ในจวนนี้เต็มไปด้วยทหารคนสนิท หน่วยรักษาการลับและองครักษ์ของเขา ต่อให้เขาไปแล้วก็ต้องทิ้งคนไว้สอดส่องนาง หากนางมีการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย เช่นคิดจะส่งจดหมายออกไปด้านนอก เขาก็อาจลงมือกับลูกของนางอย่างไม่ลังเล วิธีการนี้ช่างง่ายดายนัก เจ้าก้อนนุ่มนิ่มที่ซบตัวอยู่บนร่างของนางหลับได้หอมหวานยิ่งนัก อีหนิงจมอยู่กับภวังค์ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง เมืองซินโจวอยู่ข้างเมืองต้าถง ถือว่าอยู่ใกล้กับเมืองหลวงมากขึ้นอีกนิด วันรุ่งขึ้น ลู่เจียเสียนำกำลังพลออกไปจากเมืองจินหลิง อาจเป็นเพราะเขาเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว วันต่อมาจึงมีขุนนางต้วนซื่อที่มีนามว่าเย่เหยียนเข้ามาพบนาง ขุนนางต้วนซื่อเป็นขุนนางอาลักษณ์ของหน่วยบัญชาการทหารสูงสุด หลัวอีหนิงเคยพบคนผู้นี้ในจวนหนิงหยวนหอ เขาเป็นคนสนิทของลู่เจียเสีย เย่เหยียนมีรูปลักษณ์อ้วนท้วน เขาสวมเสื้อคลุมลายมวลบุปผา ท่าทางดูเป็นมิตร อารมณ์ดี มักฉีกยิ้มตลอดเวลา เขาพบนางผ่านฉากบังลม หากนางต้องการสิ่งใดเพียงบอกเขา ทว่าอีหนิงไม่ได้เรียกหาเขาสักเท่าไหร่ ระยะเวลา1 เดือนที่อยู่ไฟ ห้ามอาบน้ำห้ามต้องลมเย็น ทั้งวันอีหนิงเอาแต่นอนอยู่บนเตียง ทำได้เพียงเล่นกับเจ้าก้อนน้อยในอ้อมกอด เจ้าก้อนน้อยยังมีอายุไม่ถึงเดือน ร่างกายจึงนุ่มนิ่มนัก ครั้นกินอิ่มก็ซบตัวนอนในอ้อมกอดของนาง เวลามากกว่าครึ่งวันล้วนหมดไปกับการนอน บางคราเมื่อนางตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับ ก็จะสัมผัสได้ถึงร่างน้อยๆ อันอบอุ่นที่ซบตัวอยู่ข้างกาย นางต้องหันไปหอมแก้มเขาสักครั้งจึงจะมีความสุข เสี่ยจือมองอยู่ด้านข้าง กล่าวด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ เมื่อครั้งคุณหนูยังเด็ก ไม่ได้สงบเสงี่ยมถึงเพียงนี้ ทุกคืนต้องทำให้ฮูหยินตื่น 3-4 รอบ ทั้งยังต้องเป็นฮูหยินเท่านั้น แม่นมจะอุ้มท่านท่านก็ไม่ยอม แม้ฮูหยินจะเอาแต่พร่ำว่าท่านติดนางเหลือทน แต่ก็รักเอ็นดูท่านยิ่งกว่าสิ่งใด ทุกคืนต้องลุกขึ้นมาดูแลท่านด้วยตนเอง อีหนิงฟังแล้วก็ครุ่นคิด นางเงยหน้ามองเสี่ยจือ ท่านต้องตั้งชื่อน้ำนมให้คุณชายน้อย เมื่อเขาได้ยินจะได้รู้ว่าท่านกำลังเรียกขานเขา เสี่ยจือกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มละมุน อีหนิงเองก็อยากตั้งชื่อน้ำนมให้เขา ชื่อน้ำนมเป็นชื่อที่ตั้งอย่างขอไปทีได้ เพียงคล่องปากหน้าฟังก็ใช้ได้แล้ว นางบีบจับกำปั้นน้อยๆอันหอมนุ่มของเขา เรียกว่าเป่าเกอเป็นอย่างไร นับตั้งแต่นั้นนางก็เรียกเขาว่าเป่าเกอ เคราะห์ดีที่หาแม่นมไว้ล่วงหน้า น้ำนมของอีหนิงมีไม่เพียงพอ บางคราเมื่อลูกน้อยตื่นขึ้นมากลางดึก ก็จะมุดศีรษะเล็กๆเข้าไปแนบกับหน้าอกนาง แต่เขามักกินได้เพียงนิดเดียว อีหนิงจึงทำได้เพียงเรียกแม่นมให้มาอุ้มเขาไปกล่อมนอน เมื่ออุ้มเขาออกไปแล้ว นางก็ยังพะวงว่าเขาจะร้องไห้หรือไม่ ต้องตั้งใจฟังเสียงการเคลื่อนไหวในห้องอุ่นฝั่งบุรพาอยู่นาน ก่อนจะหลับลง มีบางคราที่อีหนิงเล่นมือเล่นเท้าเล็กๆของเขา ขานเรียกเขาว่าเป่าเกอ เขาก็จะหันหน้ากลับมา คล้ายกำลังมองว่านางเป็นผู้ใด ในวันที่ครบกำหนดอยู่ไฟ ในที่สุดอีหนิงก็ได้อาบน้ำสระผม นางอุ้มเป่าเกอที่อยู่ในห่อผ้าเล็กๆ ไปเดินเล่นที่สวนด้านหลัง ดูเหมือนเป่าเกอจะรู้สึกง่วงนอน จึงซุกหน้าหลับไปในห่อผ้า อีหนิงนั่งอยู่ในศาลาสักพักก็กลับไป ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะพบว่าปิ่นทองของนางหายไป ประจวบเหมาะที่เย่เหยียนมาที่เรือนของนางพอดี ครั้นเขาได้ยินก็กล่าวว่า วันก่อนฮูหยินไปเดินเล่นในสวนกับฮูหยินของท่านรองเจ้าเมือง ท่านได้ทำตกไว้ในพุ่มหญ้าข้างศาลา ข้าน้อยให้คนนำไปเก็บไว้ในกล่องเครื่องประดับของฮูหยินแล้วขอรับ หลัวอีหนิงเอ่ยว่า ท่านเย่เหยียนสังเกตตรวจสอบได้ละเอียดนัก ข้ารู้สึกชื่นชมท่านอย่างยิ่ง เย่เหยียนผู้นี้ช่างร้ายกาจจริงๆ ฮูหยินชมเกินไปแล้ว เย่เหยียนกล่าวพลางฉีกยิ้มตาหยี ผู้ที่ได้ปรนนิบัติรับใช้ข้างกายในท่านโห ล้วนไม่ใช่คนธรรมดา ข้าน้อยมีเพียงทักษะนี้ที่จะพอแสดงได้บ้าง อีหนิงกำปิ่นทองที่เพิ่งได้รับคืนมา นางค่อยๆใคร่ครวญขบคิด แท้จริงแล้วนางตั้งใจทิ้งปิ่นทองไว้แถวศาลา เพราะต้องการตรวจสอบว่าการสังเกตการของเย่เหยียนละเอียดถึงขั้นใด และก็ไม่ผิดจากที่คาดไว้ คนผู้นี้น่ากลัวจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ลูกของนางยังเล็กถึงเพียงนี้ นางจะพาเด็กทารกตะลอนหลบหนีไปไกลพันลี้ได้อย่างไร มีสู้ไปถึงซินโจวก่อน แล้วค่อยคิดหาวิธีการ บางทีพวกคนเหล่านั้นที่อยู่ในเมืองหลวง อาจคิดว่านางตายไปแล้ว เป็นระยะเวลาเกือบปีที่ไร้ข่าวคราวใดๆ ไม่รู้ว่าหากหลัวซันหยวนได้พบลูกของเขา หลัวซานฉบับย่อส่วนจะแสดงท่าทีอย่างไร พวกเขามีอุปนิสัยคล้ายคลึงกัน ครั้นอีหนิงคิดถึงว่าหากเขาได้จูงมือของบุตรชายตนเอง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกดีเพียงใด เมื่ออีหนิงอยู่ไฟได้ครบเดือน นางก็ไม่ได้รีบออกเดินทางในทันที ด้วยเกรงว่าลูกจะฝืนทนไม่ไหว นางรอจนถึงเดือน10จึงจะออกเดินทาง ยามนี้ลูกน้อยมีอายุได้3 เดือนแล้ว ขบวนรถม้าเอิกกระเริกยิ่งใหญ่ มีบรรดาองครักษ์รายล้อมเคลื่อนตัวไปตามถนน ด้านข้างยังตามติดมาด้วยเหล่าสาวใช้บ่าวชรา เพียงมองก็รู้ว่าเป็นขบวนของตระกูลใหญ่ ครั้นรถม้าที่สัญจรบนถนนสายเดียวกัน เผชิญหน้าก็พากันหลบเลี่ยงไปให้ห่าง การเดินทางจากเมืองจินหลิงไปยังซินโจวต้องผ่านเมืองอันฮุ่ยและเหอหนาน จากการสัญจรทางน้ำเปลี่ยนเป็นนั่งรถม้า เวลาผ่านไปกว่าครึ่งเดือน พวกอีหนิงจึงได้เดินทางมาถึงชายแดนซานซี อีหนิงไม่รู้สึกว่าหนักหนากระไร นางห่วงแค่ว่าเป่าเกอจะไม่สบาย เคราะห์ดีที่อากาศไม่ได้หนาวเหน็บนัก เป่าเกอที่มีอายุ3 เดือน ถูกแม่นมอุ้มไว้ในอ้อมอก รูปลักษณ์ประหนึ่งหยกสลักสีชมพู ดวงตากลมดุจเม็ดลำไย เขาเอี้ยวศีรษะเล็กๆเลียนแบบเย่เหยียน พลางจับจ้องหนวดเคราเล็กๆที่สั่นกระดิกไปมา เขาถูกเย่เหยียนดึงดูดความสนใจไปโดยสิ้นเชิง เย่เหยียนมักยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เป็นนิจ เป่าเกอชอบมองหนวดเคราเล็กๆของอีกฝ่ายมาก อีหนิงอุ้มเป่าเกอไว้ในอ้อมกอด เตรียมกล่อมเขานอนกลางวัน เสี่ยจือปูเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่นมสวมเสื้อกันหนาวเคอสื่อสีแดงตัวเล็กให้เป่าเกอ เขานั่งดูดนิ้วหัวแม่มืออยู่บนเตียง อีหนิงยื่นกลองป๋องแปงมาไว้ตรงหน้าเขา เป่าเกอยื่นมือเล็กๆออกมาตี ก่อนจะเงยหน้ามองนางด้วยความสนใจ อีหนิงรู้สึกว่าเขาน่ารักน่าชังยิ่งนัก จึงหอมแก้มเขาไปทีนึง เด็กน้อยอายุ3 เดือนแล้ว เริ่มจดจำใบหน้าคนได้แล้ว เขาติดอีหนิง ต้องให้นางอุ้มให้ได้ กลางคืนเมื่อแม่นมป้อนนมเสร็จ ก็จะพาเขากลับมานอนข้างกายอีหนิง มีบางครายามที่อีหนิงป้อนนมเขา เขาก็จะซุกหน้าลง ใช้จมูกเล็กๆถูไถไปมาบนหน้าอกของนาง เขาทำตัวติดหนึบ พิงตัวซบนางอยู่สักพักก็หลับไป เมื่ออีหนิงตื่นขึ้น ก็จะพบเขานอนอยู่ข้างกาย ผมบนศีรษะเด็กแรกเกิดนุ่มบางฟูฟ่อง ยังมีขนตาเรียวยาว พริ้มเพรายิ่งนัก ในขณะที่รถม้าเคลื่อนตัวผ่านเมืองอู่ไถ อีหนิงก็สั่งให้หยุดรถ เขาอู่ไถในเมืองอู่ไถ ได้รับการขนานนามว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนา นางอยากไปขอยันปลอดภัยสงบสุขให้ลูกน้อย แน่นอนว่าเย่เหยียนย่อมไม่ยินยอมให้นางขึ้นเขา เขาประสานมือแล้วกล่าว หากฮูหยินต้องการข้าน้อยจะไปขอแทนท่านเอง อีหนิงแง้มผ้าม่านขึ้นกึ่งหนึ่งกล่าวน้ำเสียงราบเรียบ ทุกคนกล่าวกันว่าต้องตั้งจิตอธิษฐานถึงจะบังเกิดผล หากข้าไม่ได้ไปขอร้องด้วยตนเองแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร เย่เหยียนเพียงยิ้ม หากฮูหยินมีจิตตั้งมั่นท่านจะไปหรือไม่ไปพระพุทธเจ้าย่อมล่วงรู้ข้าน้อยยังต้องไปส่งแผนที่ฉบับใหม่ให้กับไต่เท้าผู้บัญชาการเกรงว่าหากท่านไปแล้วการเดินทางก็จะต้องล่าช้า ไม่เสียทีที่เป็นคนสนิทถ้อยคำนี้เอ่ยได้อย่างไร้ข้อโต้แย้งอีหนิงไม่สามารถกล่าวอะไรได้อีกเย่เหยียนให้รถม้าจอดพักที่จุดพักแรมก่อนจะให้คนสองคนขี่ม้าขึ้นไปบนเขาอู่ไถ อีหนิงได้ยินเย่เหยียนหารือเรื่องในกองทัพกับผู้ติดตามคนหนึ่งตลอดทางมานี้นางได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ชายแดนต้าถงไม่น้อยหลังจากลู่เจียเสวียนำทัพไปถึงต้าถงก็บุกโต้กลับอย่างหนักหน่วงจนสามารถขับไล่พวกหวาลาออกจากด่านเยี่ยนเหมินและเข้าควบคุมต้าถงไว้ได้แล้วเว่ยหลิงนำกองทัพเซียนฝูเข้าร่วมกับกองกำลังของลู่เจียเสวียยามนี้สามารถรักษาสถานการณ์ที่ชายแดนให้มั่นคงได้แล้วคราวก่อนพวกชนเผ่าหวาลาถูกโจมตีอย่างหนักรอบนี้พวกเขาจึงร่วมมือกับชนเผ่าตาตาพวกเขาโกรธแค้นมากมิเช่นนั้นคงไม่บุกฝ่าเหมือนผ่าลำไผ่จนสามารถทะลวงไปถึงด่านเยี่ยนเหมินได้แม้พวกเขาจะถูกต้อนให้ถอยออกมาชั่วคราวทว่าจิตใจของทั้งสองชนเผ่ายังคงฮึกเหิมเกรงว่าเวลานี้ยังคงไม่คิดจะยอมแพ้เป่าเกอเรอเบาๆอยู่ในอ้อมกอดหลัวอีหนิงจึงอุ้มเขาขึ้นเพื่อตบหลังไล่ลมเป่าเกอทิ้งศีรษะเล็กๆอันปวกเปียกลงบนไหล่ของนางส่งเสียงอืออาออกมาเบาๆเสี่ยจือนั่งอยู่ด้านข้างฟังเสียงร้องของเด็กทารกนางเอาเสื้อคลุมตัวหนึ่งคลุมลงบนร่างของเด็กน้อย เสี่ยจือหลัวอีหนิงตบหลังของเป่าเกอเบาๆก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง ข้าอยากถามเจ้ามาโดยตลอดว่าลูกของเจ้าหายตัวไปจริงหรือไม่ เสี่ยจือตะลึงนิ่งใจเต้นไม่เป็นซ้ำจากนั้นจึงยิ้มออกมาอย่างขมขื่นถูกต้องคุณหนูของตนมองดูไร้พิษสงทว่าอันที่จริงไม่ว่าสิ่งใดนางก็ล้วนตระหนักดีนางจะไม่สงสัยได้อย่างไรเสี่ยจือมองใบหน้าของหลัวอีหนิงท่าทางคล้ายลังเล บ่าวโกหกทว่านั่นไม่ใช่เรื่องโกหกทั้งหมด สิงเกอถูกพวกลักพาตัวเด็กลักพาตัวไปจริง เพียงแต่ในขณะที่ใต้เท้าผู้บัญชาการหาตัวบ่าวพบ เขาก็ได้พาสิงเกอกลับมาอยู่ข้างกายบ่าวแล้ว ระหว่างที่เขาพาบ่าวมาพบท่าน เขาให้บ่าวกล่าวว่าลูกหายไป เพื่อที่ท่านจะได้ยอมให้บ่าวอยู่ปรนนิบัติอย่างสบายใจ ท่านไว้ใจเถิดเจ้าค่ะ ครั้นบ่าวรู้ว่าท่านกำลังตั้งครรภ์อยู่ในเมืองจินหลิง ดินแดนห่างไกล บ่าวก็เต็มใจมาดูแลท่านด้วยใจจริง ลูกของเจ้า เขาเป็นคนตามกลับมาหรือ อีหนิงถามเป็นคำรบที่สอง เสี่ยจือผงกศีรษะ ท่านใต้เท้าผู้บัญชาการใส่ใจยิ่งนัก อีหนิงตอบรับเสียงหนึ่ง อารมณ์พลันสับสนซับซ้อน เสี่ยจือ เจ้าอยากกลับไปหรือไม่ ในเมื่อเจ้าสามารถทิ้งลูกไว้ในเมืองเป่าติ้งได้อย่างสบายใจ ก็แสดงว่าเจ้าไม่มีปัญหากับครอบครัวสามีใช่หรือไม่ หากเจ้าอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ไปเถิด อีหนิงพูดต่อ ไม่มีผู้ใดไม่อยากกลับไปอยู่กับครอบครัว ความผูกพันฉันนายบ่าวระหว่างเสี่ยจือกับตนได้จบลงอย่างสมบูรณ์ไปนานแล้ว ยามนี้สำหรับเสี่ยจือ สิ่งที่สำคัญที่สุดควรจะเป็นคนในครอบครัว ลู่เจียเสวียให้นางมาปรนนิบัติรับใช้ตน เบื้องหลังต้องมีการข่มขู่นางเป็นแน่ ปลายจมูกของเสี่ยจือพลันแสบร้อน คุณหนู บ่าวเต็มใจมาเอง ท่านอย่าได้กล่าวเช่นนี้ หลัวอีหนิงโบกมือ ข้าล้วนเข้าใจดี อีกครู่ข้าจะให้เย่เหยียนหาคนส่งเจ้ากลับไป
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ